สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอ็มกับช่อง PM ford นะครับรถที่อยู่ด้านหลังเราคันนี้คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Raptor นั่นเองคันนี้เป็น Raptor เครื่องดีเซลด้วยนะครับผมแล้วก็คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็น Raptor ที่แต่งจัดเต็มที่สุดตั้งแต่ที่เราเคยรีวิวมาในช่องตอนนี้เลยนะครับผมถ้าใครพร้อมที่จะรับชมกันแล้วเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM ford ให้เราด้วยนะครับ ถ้าใครก็แล้วนะก็ตามมารับชมกันได้เลยครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ คันนี้คือเจ้า Ford Next Gen Ranger Raptor เครื่องดีเซลนั่นเองนะครับ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ Bi Turbo นะครับ คันนี้ได้แรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสิบ แรงม้านั่นเอง โอ้โห กันเลยนะครับ คันนี้จัดหนักจัดเต็มแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่าชุดแต่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ ในรุ่นของ Raptor คันนี้ก็คือสกู๊ปฝากระโปรง อันนี้เป็นสกู๊ปฝากระโปรงของแท้เลยนะของ Ford เลยนะครับ วัสดุเขาจะแข็งแรงนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสเนี่ยจะออกด้านๆผิวทรายนิดนึงนะครับ สกู๊ปก็จะเป็นตัวเตี้ยนะครับ เวลาขับเนี่ยก็จะไม่เกะกะด้านบนนะครับจะมีช่องระบายอากาศนะครับสองช่องที่ฝากระโปรงมาให้อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกระจังหน้า FORD แบบนี้นะครับ โอ้โหหล่อๆกันไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาด้านหน้าเนี่ยอยู่ด้านบนตัวอักษร Ford นะนะครับแบบนี้แล้วก็จะไม่มีไฟสามดวงด้านหน้านะครับ เด็ดๆเลยนะครับ คือตัวนี้เลยกันชนหน้า Hamer นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีโลโก้ Hamer สีแดงตัวนี้นะสวยๆแล้วนะครับ มีด้านข้างตัวนี้นะครับ ไฟจะ run มาแบบนี้นี่แล้วก็มีไฟตัดหมอกด้านล่างตัวนี้นะครับแล้วตัวนี้ก็จะมีฉลุเหล็กนะเป็นลายรวงผึ้งสวยๆเลยนะครับ โอ้โหแบบสวยจริงตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวด้านล่างนะครับ เป็นแผ่นกันกระแทกใต้ท้องรถนะครับ แบบนี้ของ Hamer นะครับ เป็นเหล็กเหล็กนะ แข็งแรงมากนะครับ สีแดง ยาวไปถึงด้านหลังเลยนะสามชิ้นนะครับ ใหญ่ๆกันไปเลยเวลาลุยๆเนี่ยมั่นใจได้เลยแน่นอนครับ ด้านหน้านะครับจะมีครอบไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นครอบไฟหน้าของ Ford เช่นกันเป็นของแท้เลยนะ นี่ผิวสัมผัสเขาจะเป็นแบบผิวทรายๆแล้วก็มีลูกเล่นนิดหน่อยนะครับ แบบนี้ตรงนี้นะ จะไม่มีคำด้านข้างหรือว่าจะเป็นแผ่นเรียบๆนะ ตัวนี้จะมีลูกเล่นนี่ detail ตรงนี้ต่อมาจากรอยต่อของฝากระโปรงเลยนะครับ สวยมากๆเลยนะครับ คิ้วล้อนะครับของ Raptor จะเป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่มาแล้วแบบนี้นะครับ จากโรงงานเลยนะ แล้วก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับที่เป็นตัวเว้าตรงนี้เพื่อเป็นลูกเล่นของตัวคิ้วล้อนะครับล้อแม็กของตัว Raptor เองเนี่ยจะได้เป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับนี่เป็นสีเทาแบบนี้นะ แล้วก็จะได้ยางเป็นของ บี เอฟ เค โอ ทู นะครับ All Terrain นะครับสเปคยาง สองแปดห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองครับ ส่วนปีกนกนะครับ ด้านในของตัว Raptor เองเนี่ยก็จะได้เป็นปีกนกขนาดใหญ่มาแล้วจากโรงงานนะ แล้วก็ตัวโช้คอัพถ้าเป็นของรุ่นดีเซลเนี่ยจะได้เป็นโช้คอัพแบบ internal bypass เช่นกัน แต่ว่ายังไม่เป็นแบบ Live Valve นะครับ ก็คือสามารถลุยได้เช่นกันตัว Raptor เนี่ยจะลุยได้มากกว่าตัว Ranger ทั่วๆไปด้วย เพราะว่าเขาจะมีความสูงของตัวรถนะครับ แล้วก็โช้คอัพที่ตอบโจทย์สำหรับการลุยๆเลยนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับเราจะเห็นเป็นช่องระบายอากาศด้านข้างตัวนี้ตรงแก้มเลยนะ ถ้าเป็นรุ่นอื่นๆก็จะเป็นคำว่า bi-turbo นะครับหรือเทอร์โบต่างๆนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวระบายอากาศในห้องเครื่องได้จริง ๆ ด้วยนะครับผมด้านข้างนะครับบันไดข้างมาจากโรงงานเลยนะ ตัวนี้เป็นบันไดข้างเหล็กนะครับแข็งแรงมากๆเลยนะนี่นะครับมีคำว่า Ranger Raptor นั่นเองมีคำว่า Raptor นะครับอยู่ด้านท้ายตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นร่องระบายน้ำนะครับเวลาลุยๆเนี่ยก็สามารถระบายน้ำได้ดีนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นผิวทรายๆนะเวลาเราเหยียบขึ้นรถเนี่ยก็จะไม่ลื่นนะครับผม ด้านท้ายนะครับจะมี sport bar นะครับเป็นของ Hamer นะครับเป็นเหล็กนะแล้วก็ฉลุตรงนี้นะครับเป็นลายรวงผึ้งนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งดูดีให้กับตัวรถขึ้นไปอีกโอ้โหบอกเลยว่าตัวนี้สวยมากๆเลยนะเข้ากับ Raptor ที่สุดแล้วนะครับสำหรับตัว sport bar แบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะมีไฟท้ายนะครับสองจุดแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามให้อีกจริงๆตอนนี้ก็ต้องเป็นดวงที่สี่แล้วนะครับเพราะว่ามีด้านหลังในสามแล้วก็ด้านบนอีกหนึ่งนะครับเป็นสี่ดวงเลยนะครับผมสำหรับตัว Raptor นะครับจะมีสติกเกอร์คำว่า Raptor ตรงนี้มาให้นะครับที่ด้านท้ายนะแต่อันนี้ลูกค้านะครับสั่งติดเพิ่มนะครับเป็นสติกเกอร์แบบนี้นะสติกเกอร์ลายนี้เนี่ยจริงๆก็จะอยู่ใน Raptor ที่เป็นโฉมก่อนหน้านะครับแต่ว่าลายของเขาเนี่ยจะเป็นสติกเกอร์ลายที่แบบหินหินดูแข็งแกร่งแข็งแกร่งนะครับโอ้โหบอกเลยว่าชุดนี้เนี่ยสวยมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่จะติด Raptor นะแนะนำเป็นลายนี้ก็สวยเช่นกันนะครับผม มาดูในส่วนของด้านท้ายนะครับไฟท้าย แอล อี ดี นะครับเต็มระบบเลยนะด้านบนด้านล่างนะครับไฟถอยไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับข้อไฟท้ายเนี่ยก็เป็นข้อไฟท้ายของ Ford แท้เช่นกันนะครับนี่จะเป็นดีไซน์สวยๆแบบนี้เลยนะมีลูกเล่นตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นผิวสัมผัสแบบผิวทรายๆนิดนึงนะครับด้านๆนะครับลงสีมาเก็บรายละเอียดมาดีมากนะครับนี่ในส่วนของฝากระบะท้ายจะเป็นฝากระบะท้าย Ford นะครับแบบนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะครับแล้วก็จะเป็นสีดำด้านนะครับลูกค้าเลือกสีได้นะไม่ว่าจะเป็นสีแดงสีดำสีขาวนะครับเป็นแบบขอบก็มีให้เลือกเช่นกันนะครับตรงนี้นี่ไฟท้าย ที่เป็นไฟเบรกนะตัวที่สามนะครับตัวที่สี่ก็อยู่ที่ roll bar แล้วนะครับนี่โลโก้ Ford ขนาดใหญ่สีดำนะครับแล้วก็มีกล้องถอยให้นะครับฝาเปิดท้ายแบบผ่อนแรงนะครับแล้วก็ด้านบนตัวนี้จะเห็นเป็น power roller lid แบบไฟฟ้านั่นเองก็คือ roller shutter นะครับแบบไฟฟ้าของ Hamer นะครับกดใช้งานได้นะครับ นี่นะครับกดใช้งานได้เลยนะครับปุ่มอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีรีโมทให้ด้วยอีกหนึ่งดอกนะครับ นี่ พื้นที่ก็ไม่ได้เสียไปเยอะมากนะแล้วก็สามารถเก็บของกันฝนได้ด้วยนะครับมีไฟท้ายกระบะให้อีกนะครับ ปิดนะ กดค้างนะครับ สวยๆเลยนะตัว roller เนี่ยก็จะเป็นสีดำนะครับเป็นสีดำด้านนะแบบนี้ผิวสัมผัสก็ดีนะครับแข็งแรงเลยนะครับ นี่แล้วก็ในส่วนของกันชนท้ายนะครับตัวนี้ก็เป็นกันชนท้ายของ Hamer เหมือนกันโอ้โหบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยเป็นชุด Hamer รอบคันเลยดีกว่านะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้านะครับกันชนหลังแล้วก็ sport bar นะครับก็เป็นของ Hamer ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับตัวกันชนท้ายเนี่ยก็จะมีลูกเล่นที่สวยงามกว่าตัวอื่นนะนี่นะครับมีไฟถอยนะครับสองดวงตรงนี้นะครับไฟส่องสว่างป้ายทะเบียนนะครับ อ่าเซ็นเซอร์นะครับทั้งหมดหกจุดก็ยังใช้งานได้นะครับห่วงลากจูงนะครับสองฝั่งแบบนี้นะครับและยังมีห่วงเสริมมาให้อีกนะไม่ใช่มีแค่ตัวกันชนท้ายอย่างเดียวนะมีห่วงสีแดงตัวนี้เพิ่มเข้ามาให้อีกนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับลูกค้าสามารถที่จะติดหัวบอลลากจูงหัวนกแก้วต่างๆตรงนี้ได้อีกนะครับก็คือเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ใช้งานได้จริงๆแข็งแรงจริงๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผม พามาชมด้านในนะครับด้านในของ Raptor ที่เป็นเครื่องดีเซลเนี่ยลำโพงเขายังไม่ใช่ลำโพงของ บี แอนด์ โอ นะก็จะเป็นลำโพงแบบจาก Ford เองนั่นเองนะครับแต่ว่าไม่ใช่ บี แอนด์ โอ ตัวเบาะก็จะได้เป็นเบาะหนังนะครับสลับกับ หนังกลับนะครับจะเป็นแบบ Alcantara นะครับเดินด้ายสีแดงนะครับแล้วก็มีลูกเล่นเป็นคลิปสีส้มแดงแบบนี้นะครับนี่แล้วก็ตัวเบาะจะมีคำว่า Raptor อยู่นั่นเองนะครับพวงมาลัยก็จะมี center mark ให้นะครับแล้วก็เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับมีจอดออโต้ให้นะครับจอกลางก็เล่น Apple CarPlay Android Auto ได้เช่นกันนะครับขนาดใหญ่เลยนะ สิบสอง นิ้วนะครับโหมดการขับขี่ก็มีแบบ โฟร์ เอ ให้เลือกด้วยนั่นเองนะครับ เป็นไงบ้างครับกับเจ้า Raptor ชุดแต่ง Hamer รอบคันแบบนี้นะครับผมเรียกได้ว่าชุดแต่งเนี่ยจัดเต็มจัดหนักลุยพร้อมลุยได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับชุดแต่งนี้นะฮะถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PM Ford ให้เราด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ